รวยไวเมื่อใช้เวิลด์แพลนเกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กัน ของดีจึงมาบอกท่าน มีสารอาหารคุณภาพมากมาย เวิลด์แพลนของดีแน่นอน มีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนพร้อมทั้ง brand ambassador หญิงทิติการครับมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรน้องหญิงทิติการครับ
ค่ะ
brand ambassador วันนี้พาผมมาที่ไหนครับอย่างไรครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หมู่ 3 บ้านดินดอน ตำบลท่าดี อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช ตรงนี้นะคะที่เรายืนอยู่ค่ะ เป็นสวนทุเรียนนะคะ ที่มีกว่า 300 ต้นเลยค่ะ และก่อนหน้านี้นะคะ ท่านเจ้าของสวนเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ได้กำไรเลยมันขาดทุนมาก เพราะว่าเขาใช้เคมี หมดเงินถมเงินไปกับการใช้จ่ายเนี่ยนับไม่ถ้วนเลยนะคะ แต่วันนี้เกิดอะไรขึ้น เราไปพบกับเขาเลยดีกว่านะคะ สวัสดีทั้งสองท่านด้วยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีค่ะน้องหญิง
เจ้าของสวนช่วยบอกชื่อเสียงเรียงนามสักนิดเถอะครับ
เจ้าของสวน ค่ะ
ครับผมธวัชชัยยอดประกาครับครูวัดอยู่ในพื้นที่ของหมู่ที่3ตำบลท่าดีอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
โอ้ครับครูวัดทำไมถึงชื่อครูวัดครับ
ผมได้ทำงานอยู่ที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและเป็นครูฝึกสอนในเรื่องของสาธารณภัยครับเขาก็เลยเรียกคำว่าครูวัดครับ
ครับโอ้ ครูวัด
อ๋อ
ติดปาก
ถือว่าเป็นบุคลากรสำคัญ
ค่ะ
ในส่วนของการที่ทำให้คนนั้นรู้จักการป้องกันสาธารณภัยต่างๆครับอีกท่านหนึ่งครับผม
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวแนะนำอีกท่านหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้มออนๆนะคะ ก็เป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์3เกลอเวิลด์แพลนท์ของบริษัท World Class Innovation ค่ะ
ครับพี่อุ้มครับในฐานะที่พี่อุ้มเนี่ยมาเป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์พี่อุ้มตอนที่เข้ามาที่แห่งนี้เนี่ยมาปรึกษากับครูวัดเนี่ยพี่อุ้มตอนนั้นเป็นยังไงครับ
ก็ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าครูวัดเองเป็นเจ้าของร้านเคมีเกษตรทำสวนทุเรียนมา 8 ปีนะคะก็ใช้เคมีแบบ 100% นะคะแต่เมื่อถึงจุดทางตันของเกษตรกรเนี่ยไม่สามารถที่จะแบกรับต้นทุนได้ก็เลยเปิดใจมองหาการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตก็มาเจอ3เกลอเวิลด์แพลนท์นะคะแล้วก็ทำให้ได้มีโอกาสรู้จักกันแล้วก็ปรึกษานะคะเรียกว่าอย่างใกล้ชิดในการที่อยากจะใช้กับสวนทุเรียนนะคะน้องหญิงเนื่องจากว่าตอนนั้นเท่าที่ทราบคือลงทุนไปเยอะมากแล้วก็ลงสารไปแล้วเพื่อบังคับทำทวายนอกฤดูแต่ว่า
ค่ะ
โอ้โห
มันผิดพลาด
ผิดพลาดความผิดพลาดนะครับเราปลูกทุเรียนนี้อายุเท่าไหร่นะครับเนี่ย
6 ปีกับ8 ปีครับครับ
กี่ร้อยต้นนะครับ
300ครับ
300ต้นนะครับ
ครับ
ใน300ต้นเนี่ยเราใช้เคมีมาโดยตลอดเลย
ถูกต้องครับ
แต่ละปีละปีนะตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ยเรารวบรวมไหมว่าเราใช้เงินมาเท่าไหร่แล้วครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้จดนะครับแต่ว่าแต่ละปีเนี่ยหลายแสนครับที่ใช้ไปครับหลายแสนบาท
300ต้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราเพิ่งมาใช้3เกลอเมื่อไหร่ครับ
4 เดือนที่ผ่านมาครับกรกฎา
กรกฎาคมสิงหากันยาตุลา
ครับ
2 2567 4 เดือนเนี่ยนะครับก่อนหน้านั้นนะครับลักษณะของผลผลิตมันเป็นยังไงครับ
ถูกต้องครับ มันได้น้อยอะครับได้ไม่เกิน 2-3 ตัน
300 ต้นนี่นะ
ครับ 2-3 ตันแล้วก็แต่ละต้นพอเป็นขึ้นมาแล้วก็ตายครับ
ส่วนของต้นที่ตายมันเกิดจากอะไรและมันเสียหายไปจำนวนมากน้อยขนาดไหนจากการใช้เคมีอย่างจริงจัง
จริงๆแล้วเนี่ยแปลงที่เรายืนอยู่นี้นะครับถ้าอาจารย์ดูจากภาพรวมเนี่ยมันเป็นแปลงที่ผมปลูกต้น8 ปีแต่มันเหลือน้อยมากเหตุผลเพราะผมใช้เคมี 100% แล้วก็ฉีดเลยครับแล้วก็ทำทุกอย่าง 100% แล้วผลสุดท้ายเนี่ยมันก็เกิดโคนเน่าตามที่เห็นมีอาการที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับมันก็ทำให้ต้นทุเรียนเนี่ยแห้งเฉาแล้วก็ตายไปนะครับส่วนที่ผมปลูกใหม่อีกประมาณ6 ปีเนี่ยนะครับก็ตอนนี้เนี่ยผมก็เริ่มมีปัญหาที่โคนแต่หลังจากที่ผมกลับมาใช้ของสามเกลอคู่หูแพนโดยปุ๋ยตราหญิงเกษตรแล้วก็ไคโตซานกับกรดอะมิโนเนี่ยมันก็ฟื้นมาทุกต้นนะครับมันเห็นต้นมันสีเขียวแล้วมันมีชีวิตชีวาที่ยืนอยู่ในแปลงแต่เมื่อก่อนมาเนี่ยต้นมันเหลืองต้นมันแห้งไม่อยากเข้าแปลงเลยครับ
โอ้โห2 ปีก่อนที่มันเริ่มเป็นมานั้นก็เรียกว่าอันตรายมากเลยไม่ได้ผลผลิตอะไรเลย
ครับ ครับใช่ครับใช่ครับ
2-3 ตัน อยู่ๆทำไมถึงมาคิดเลิกเคมีล่ะครับ
ก็วันนี้จริงๆผมบอกว่าผมเนี่ยก็เหมือนกับคนที่ไปไม่สุดครับเพราะว่าเราเนี่ยต้นทุนในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยมันไม่มากอาจารย์และทีนี้เนี่ยเมื่อเราใช้เคมีเนี่ยราคามันสูงเมื่อราคามันสูงบางครั้งเนี่ยเราก็ได้ไม่ได้ฉีดสม่ำเสมอและเราไม่ได้ดูแลแบบสม่ำเสมอเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองการสะสมในดินเนี่ยเคมีเนี่ยมันก็ทำให้เกิดไฟท็อปผมก็เลยหยุดพอหยุดปั๊บเนี่ยหลังจากนั้นก็ไปศึกษาต้องการลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตแล้วก็ไปเจอกับน้องอุ้มผู้แนะนำนะครับแล้วก็ให้มาใช้ปุ๋ยตราหญิงเกษตรแล้วก็คู่หูนะครับได้ตัดสินใจใช้ตั้งแต่วันที่ 6 กรกฎาคมโดยการที่ทุเรียนของผมเนี่ยใช้เคมีมาตลอดแล้วหลุดสารครับคือผมเนี่ยใช้การลงสารแพคโคนะครับแล้วก็ใช้การสะสมอาหารจากเคมีแล้วผลสุดท้ายเนี่ยยอดมันเดินครับพอยอดมันเดินก็หลุดสารครับ
โอ้คือถ้ายอดเดินเมื่อไหร่ก็คือมันก็จะไม่ออกลูกไม่ได้ลูกไม่ได้ผล
ไม่ได้ลูกครับไม่ได้ลูกครับไม่ได้ลูก
เมื่อไม่ได้ลูกไม่ได้ผลแล้วเรายังไงต่อครับตอนนั้นนะครับ
ก็ตัดสินใจมาใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์ในการสะสมอาหารต่อหลังจากสะสมอาหารแล้วผมก็เปิดตาดอกกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์ครับการทำต้นทุเรียนได้ออกลูกเนี่ยครับมันมีทั้งหมด3กระบวนการ1ครับทำใบครับ2เนี่ยสะสมอาหารครับ3บำรุงลูกครับเมื่อบำรุงลูกแล้วลูกโตแล้วเราตัดลูกก็เรากลับไปทำไมเหมือนเดิมแต่วันนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ของคู่หูเวิลด์แพลนท์ที่ผมประทับใจคือเมื่อเราสะสมอาหารเต็มที่แล้วชุดใบมันตันอาจารย์ครับแล้วมันเตรียมจะออกดอกเนี่ยเราฉีดแต่ข้างในครับที่บอกว่าฉีดนอกทำใบฉีดในทำลูกครับ
ฉีดนอกทำใบคือฉีดด้านนอกของทรงพุ่ม
ทรงพุ่มเลยครับฉีดเลยครับในอย่างที่ทำใบแต่เมื่อทำใบเสร็จแล้วเมื่อเราสะสมอาหารเนี่ยเราฉีดแต่ในทรงพุ่มอย่างเดียวโดยการเปิดที่ท้องกิ่งแล้วก็ให้ถูกหลังใบในต้นครับทีนี้เมื่อมันออกดอกขึ้นมาแล้วเราก็ฉีดแต่ข้างในครับเราดูอย่างเดียวว่าที่ใบมันมีไรแดงไหมถ้ามีไรแดงแล้วเราก็ฉีดไรแดงข้างนอกแต่ตัวอื่นไม่ต้องใช้แล้วครับเพราะวันนี้อาหารของสามเกลอเวิลด์แพลนท์เนี่ยรวมทั้งปุ๋ยเนี่ยมันเต็มที่แล้วครับมันสามารถที่บำรุงให้ลูกออกมาและเกิดการเจริญเติบโตได้ครับ
โอ้ท่านที่เคารพครับเรียกว่าพลั่งพลูอย่างนี้ก็หมายความว่าท่านทำจริงรู้จริงว่าความแตกต่างระหว่างเคมีกับอินทรีย์ที่สามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตได้พอตอนนี้ครับสิ่งที่เราเห็นหลังจาก4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยอะไรที่เปลี่ยนแปลงจากการใช้สามเกลอครับ
ตอนนี้ทุเรียนของผมเนี่ยติดอยู่ประมาณ 40% ของแปลงครับ
คำว่า 40% นี่หมายความว่าสมมติ100 ต้นก็มี 40 ต้น
มี 40 ต้นครับ
ถ้าต้นหนึ่งติดประมาณกี่ผลครับ
ตอนนี้เนี่ยในต้นหนึ่งติดประมาณ 50-60 ผลครับยังต้องแต่งออกอีกด้วยนะครับเดี๋ยวลูกสวยมากตอนนี้ลูกของผมมันเท่าไข่ไก่แล้วครับ
ไข่ไก่แล้ว
ครับไข่ไก่ครับ
โอ้โห ไข่ไก่ก็ถือว่าเตรียมตัวที่จะเป็นกระป๋องนมต่อไป
ถูกต้องครับ
ถูกไหมครับพอเป็นกระป๋องนมก็จะมีความสวย
ครับ
ความสม่ำเสมอแล้วครับตอนที่มันออกดอกก่อนดอกเป็นยังไงครับ
ดอกเนี่ยถ้าผมมีรีวิวภาพเดิมเนี่ยดอกผมเยอะมากครับที่ผมต้องแต่งออกให้เหลือ 5-7 ดอกนี่คือเทคนิคของการทำทุเรียนผมแต่งแต่ละช่อที่ห่างกันประมาณ30 เซนเนี่ยแล้วดอกทั้งยาวทั้งใหญ่เลยครับและทุกวันนี้เนี่ยผมก็จะมาฉีดประมาณ 7-10 วันครั้งต่อผลคือฉีดในทรงพุ่มครับแล้วลูกโตมากและสวยมากครับแล้วทรงลูกเนี่ยสวยโดยที่ผมไม่ได้รับการปัดดอกเลยครับ
แล้วเราคาดไหมครับว่าปีนี้เราจะสักกี่ตัน
ปีนี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเป็น6 ตันได้เพราะเหตุผลมันติดอยู่แค่ 40% สาเหตุจริงๆเนี่ยเวิร์นแพนดีครับแต่วันนั้นเนี่ยผมเนี่ยขาดน้ำอาจารย์มันทำให้ติดแต่ทุเรียนเล็กครับทุเรียนใหญ่มันไม่ติดเพราะน้ำไม่ถึงวันนี้ผมแก้ไขปัญหาหมดแล้วนะครับคือทำสระน้ำอยู่ข้างหน้าที่อาจารย์เห็นเนี่ยครับสระใหญ่อยู่เนี่ยครับก็หลังจากนี้ต่อไปผมเชื่อว่าเวิร์นแพนสามารถทำที่จะให้ผมได้รับผลผลิตมากกว่าเพราะมันตอบโจทย์จริงๆครับถ้าดูใบข้างหลังตอนนี้ผมมีความสุขมากเลยครับคุณหญิงครับ
โอ้โห
ค่ะ
ครับ
พี่หญิงครับพี่หญิงมองแล้วพี่หญิงเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ หนูมีความสุขแล้วก็ชื่นใจปลื้มใจไปด้วยวันนี้เนี่ยก็ดีใจนะคะที่ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะสามเกลอเวิลด์แพลนท์เป็นที่พึ่งให้กับครูวัด
ครับ
ครับ
นะคะให้กับพี่ๆเกษตรกรทั่วไทยที่เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของเราโหรู้สึกปลื้มใจจริงๆค่ะ
ครูวัดครับถ้ามีคนจะมาขอดูเนี่ยหรือจะเข้ามาครูวัดนี่สามารถที่จะถ่ายทอดเรื่องเหล่านี้ให้เขาได้อย่างไรครับ
ผมยินดีบอกพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิร์นแพนผมยินดีที่จะให้เทคนิควิธีการกระบวนการและตำราในการใช้ในการฉีดนะครับหรือในการดูแลโดยวันนี้เนี่ยผมต้องบอกกับพี่น้องเกษตรกรเลยว่าผมเนี่ยภูมิใจที่สุดดีใจที่สุดผมสามารถลดต้นทุนได้ถึง 50% แล้วผมสามารถเพิ่มผลผลิตได้ถึงแม้ปีนี้ผมอาจจะได้น้อยแต่ปีหน้าผมสัญญาว่าผมเนี่ยจะต้องได้เยอะแน่นอน 1,000,000% เพราะวันนี้ต้นของผมมันสมบูรณ์ครับ
ท่านที่เคารพครับโอ้โห น้องหญิงนะครับ brand ambassador ถึงขั้นปรบมือให้ก็หมายความว่าที่นี่นอกจากอากาศดีมันมีส่วนเกี่ยวข้องไหมครับ
ค่ะ ตบมือให้ค่ะ
อากาศมีส่วนครับในการทำทุเรียน
ครับ
ครับ
สองตรงนี้เคยเจอภาวะต่างๆเช่นภาวะร้อนเดือดร้อนดานหรือว่าภาวะที่ฝนตกหนักมีอะไรที่ทำให้ทุเรียนของเราเสียหายและสามเกลอสามารถประคับประคองได้อย่างไรครับ
แปลงนี้นะครับวันก่อนของน้ำเนี่ยไม่พอแต่ว่าแปลงอื่นไปเปรียบเทียบของผมเนี่ยใบมันยังดีเพราะวันนี้การฉีดสามเกลอเวิร์นแพนเข้าไปเนี่ยผมได้ไปศึกษาว่ามันเป็นวัคซีนพืชที่สามารถทำให้พืชเนี่ยแข็งแรงกว่าเดิมแปลงของผมเนี่ยไม่มีผลกระทบมากนะครับเพราะวันนี้วัคซีนมันอยู่ที่ต้นทุเรียนด้วยมันคือเรียกว่าวัคซีนพืชมันแข็งแรงครับต้นแข็งแรง
ท้ายที่สุดแล้วไม่มีอะไรที่สามารถจะปกป้องพืชได้เท่ากับพืชสร้างภูมิคุ้มกันก็คือใส่วัคซีนลงไป
ครับ
สิ่งเหล่านี้ครับเป็นบรรทัดฐานของความสุขของพี่น้องเกษตรกรที่มองว่าความอยู่รอดด้วยอินทรีย์จะมีมากกว่านะครับในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์มีอะไรอยากจะบอกพี่น้องว่าท่านลดต้นทุนได้เนี่ยเพราะอะไรบ้างปัจจัยอะไรที่ทำให้ลดต้นทุนครับ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้ค่ะได้รู้จักสามเกลอเวอร์แพนนะคะแล้วก็เราได้เห็นรอยยิ้มของพี่น้องเกษตรกรนะสิ่งที่ช่วยมากที่สุดก็คือวันนี้เราอยู่บนเส้นทางเกษตรอินทรีย์ที่เราสู้กับตลาดเคมีเรื่องคุณภาพได้เลยนะในนามสามเกลอเวอร์แพนเลยเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้นวัตกรรมที่เกิดขึ้นในกรดอะมิโนของเรากับไคโตซานนะตัวโอลิโกเมอร์ของเราเนี่ยเป็นตัวสำคัญรวมถึงปุ๋ยทางดินตราหญิงเกษตรนะคะทำให้พี่น้องเกษตรกรสามารถตอบโจทย์ในการเพิ่มคุณภาพผลผลิตนะคะแล้วก็ทำให้คุณภาพของผลผลิตเนี่ยได้ราคาด้วยนะคะอาจารย์แล้วก็ที่สำคัญก็คือลดการใช้ปุ๋ยใช้ยาเคมีออกไปได้มากกว่า
เพิ่มผลผลิต ครับ
80-100% ในบางแปลงเลยด้วยซ้ำค่ะ
ครับนั่นคือความสุขใจและความปรารถนาของพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ การเกษตรครับที่สำคัญคือต้องลดต้นทุน แล้วก็ต้องเพิ่มผลผลิตต้องไม่มีสารพิษตกค้างในแปลงการเกษตร และที่สำคัญกว่านั้นครับเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยถึงจะยั่งยืนด้วยพลังจิตอันสำคัญ
ค่ะ
บางครั้งพอมีผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้ก็มักจะมีการเลียนแบบ มีการทำให้เกิดการเสื่อมเสียชื่อเสียง
ค่ะ
แล้วก็เกิดความลังเลในเกษตรกรหญิงทิติการครับในฐานะ
ค่ะ
brand ambassador มีอะไรจะบอกพี่น้องครับ
อยากที่จะฝากนะคะกับเกษตรกรทุกท่านเลยนะคะท่านที่ใช้อยู่ก็ตามนะคะหรือว่าท่านที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ดีๆจากพวกเราอยู่นะคะแนะนำค่ะให้ปรึกษานะคะกับผู้ที่เป็นคนของบริษัทโดยแท้จริงนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะผลิตภัณฑ์ของเรานะคะก็จะมีโลโก้แบบนี้ค่ะตราหญิงเกษตรนะคะเป็นผู้หญิงอยู่ในมงกุฎนะคะแล้วก็ใส่มงกุฎด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะจะต้องมีหน้าหญิงทิติการเท่านั้นและถ้าใครนะคะที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราอย่างเช่นคุณครูวัดแบบนี้นะคะอาจจะมีหญิงเนี่ยไปถึงที่เลยเพื่อเป็นการการันตีเลยว่าที่นี่แหละของแท้
ครับ
โอ้โหของแท้ครับแม้ไม่มีใครตอบโจทย์เหล่านี้แต่ของแท้คือเนื้อทองที่แท้จริงวันนี้สามเกลอเวิลด์แพลนท์ครับได้มาเยี่ยมเยียนความสุขของครูวัดและพี่น้องเกษตรทั่วนครศรีธรรมราชขอทุกท่านนะครับมั่นใจในสามเกลอเวิลด์แพลนท์ว่าช่วยชีวิตของเกษตรกรได้จริงวันนี้เราทั้ง4ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เวอร์แพลนหญิงเกษตร
เวิลด์พัน ยิงเกษตร
ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจ
ใช้ง่าย ละลายไว ผลทันใจ
เย้